โจอี้บอยพร้อมเป็นสักขีพยานจ๊ะ นงผณี ถูกเสนอให้8ล้านแลกทำงานนี้ ดาราหลายคนถูกทักหลอกไปจ้างงาน อ้างให้ค่าตัวสูงๆต่างออกมาเตือนกันจำนวนมากเช่นเดียวกับจ๊ะขีดกลางนงผณี มหาไทย นักร้องเสียงดีสายแซบสายฮาที่ล่าสุดได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัวแอปจาจัวขีดล่างนางพนิเผยภาพแชทที่ถูกทักบอกว่า นอกจากรับงานร้องเพลงรับงานอื่นไหมครับ มีเซ็ก8ล้าน รับไหมครับ ทางด้านสาวจะตอบว่า รับค่ะ ที่ไหนคะ ทีมงานเราพร้อมแล้ว จากแอดมิน พร้อมมัดจำไหมคะ นอกจากนี้สาวจะได้ระบุความคิดเห็นเพิ่มเติมบอกว่า ไม่เคยคิดมาก่อน ว่าชีวิตเรามีค่าขนาดนี้ วันๆในเพจแจ็คบรันช์อีจ้าต้องเจออะไรบ้างงง โอ้ยยยยเครียด รอพี่เขามัดจำบอกเลยค่ะว่างานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างฮือฮาคนแบบนี้ยังมีอยู่ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำไอจีเลยทีเดียว